<laughs> แฟรนซิสกลัวไปได้นี่เอาไปเลยธนูแห่งความรักฉันจะลงทัณฑ์แกเองจืบแหมแม่นไหมล่ะ <laughs> เอ๊ะแต่ฉันว่าลูกมันใหญ่ไปนะเอาลูกเล็กกว่านี้ดีกว่า
เล่นไปคนเดียวเถอะครูมิสทีไม่อยู่แล้ว
โอเคกลับมาอีกแล้วนะครับกับเกมคุณครูนะครับคือเราไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากๆเลยทุกคนคิดถึงกันไหมอ่ะถ้าคิดถึงเนี่ยช่วยกันกดไลค์กันเยอะๆเลยนะแล้วก็คอมเมนต์นะอยากให้เราเล่นเกมคุณครูมิสทีเยอะๆเลยเออมาครับเราก็ต้องทำตามภารกิจนะครับหาสิ่งของนะครับเพื่อไปแกล้งคุณครูนั่นเองเออเราลืมบอกไปนะครับโหมดที่เราเล่นเนี่ยเป็นเกี่ยวกับโหมดกีฬานะซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณครูกำลังฮิตกีฬาอยู่เพราะอยู่ในช่วงโอลิมปิกนะครับของญี่ปุ่นง่าแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคนไทยด้วยนะครับที่ได้รับเหรียญทองเออเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าต่อตอร์ปิโดเนี่ยก็ได้เหรียญทองเหมือนกันนะเหรียญทองที่อยู่ในเซเว่นน่ะขนมช็อกโกแลตอ่ะ <laughs> โอเคอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับมาตอนนี้เราทำภารกิจของเราก่อนดีกว่าซึ่งตอนนี้เนี่ยเราต้องหาบันไดนะครับซึ่งบันไดน่าจะอยู่ชั้นใต้ดินนะคุณครูมิสทีไม่น่าจะสงสัยอ่ะอะโอเคปะเดี๋ยวเราจะไปชั้นใต้ดินกันเลยจบลงมาแล้วนะครับปึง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  นั่นไง บันไดนะครับเอาขวานจามก่อนเจิบเจิบเจิบตัดไม้เป็นไม้คราฟเลยได้บันไดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เขาบอกว่าให้ใช้บันไดนี้เพื่อไปเอากุญแจเหรอเดี๋ยวนะเอาบันไดนี้เพื่อไปเอากุญแจตรงนี้มีไหม ไม่เห็นมีนะครับตรงนี้ ไม่น่าจะอยู่ใกล้กันอะว้าวปะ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 ไปครูมิสทีเห็นเราปะเนี่ย ไม่เห็นนะครับดูเหมือนว่าครูมิสทีจะไม่วิ่งนะเดี๋ยวนะครูมิสทีสายตาสั้นแล้วเหรอโอเค เราเปลี่ยนที่นะครับตอนนี้ครูมิสทีลงมาชั้นใต้ดินแล้วแย่แล้วล่ะเจิบเราไปที่อื่นต่อนะครับดูเหมือนว่าครูมิสทีจะหาอะไรบางอย่างนะครับในชั้นใต้ดินแล้วก็เดินไปนะครับแล้วก็เหม่อไปเรื่อยๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปที่หน้าบ้านกันดีกว่านะครับเราจะไปเอากุญแจกันเออนี่เปิดประตูเข้ามาถึง วางบันไดนะครับตรงนี้ เจิบวางได้ไหมอ่ะวางได้นะครับแล้วเราก็ปีนขึ้นไปเดี๋ยวนะปีนไม่ถึงเหรอเนี่ย <laughs> อ๋อถึงว่าต้องใช้บันไดนะครับโอ้ครูมิสทีตัวสูงมากๆอ่ะเจิบเราก็ได้กุญแจสีทองมาเรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจอันใหม่ก็ขึ้นมาเออเขาบอกว่าไปหาคอนแทคเลนส์นะครับของครูมิสทีให้เจอโอเคคอนแทคเลนส์น่าจะอยู่ในห้องนอนมะเราว่ามีอยู่สองที่อ่ะไม่ห้องนอนก็ห้องน้ำนี่แหละทุกคนปุ๊บอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงห้องน้ำก่อนจึ๊บ อ่ะนี่ไงใช่ปะคอนแทคเลนส์ไขกุญแจ อ่ะถ้าไขได้เนี่ยใช่แล้วแน่นอนนะครับได้ไปแล้วนะครับจึงคอนแทคเลนส์มาครับมาดูภารกิจอันต่อไปดีกว่าเออเขาบอกว่าให้เอาคอนแทคเลนส์นะครับไปจุ่มซอสนะครับซอสพริกนะครับ <laughs> โอ้โหโอ้อะไรจะโหดร้ายกับคุณครูมิสทีขนาดนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณครูมิสทีชอบตีเด็กนักเรียนไงล่ะมามาให้ฉันตีซะดีๆจะหนีไปไหนล่ะนี่พ่อหนุ่มน้อยมาให้ฉันตีเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่ได้ตีคนมานานแล้วอะไรล่ะใครจะให้ตีง่ายๆล่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวตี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 เปิดหน้าต่างสิโอเคกระโดดมาได้แล้วนะครับตอนนี้เมื่อกี้เราเลยไม่ได้สังเกตเลยว่ามีซอสอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวนะ ห้องครัวก็ต้องมีซอสสิ ครูมิสทีอยู่ไหนแล้ว รู้สึกว่าจะไปอีกห้องหนึ่งแล้วใช่ไหมอ๋ออยู่ชั้นสองโอเค เดี๋ยวเรามาหาซอสพริกก่อนอันนี้หรือเปล่า นี่ไงซอสพริกนะครับ เอาคอนแทคเลนส์จุ่มเข้าไปนะครับเดี๋ยวนะมันไม่ใช่โอริโอที่จะจุ่มนมได้นะเพื่อนๆอย่าเลียนแบบกันนะเอาคอนแทคเลนส์เนี่ยไปจุ่มพริก <laughs> อันนี้เป็นแค่เกมนะมาครับมาอ่านภารกิจกันต่อนะครับเขาบอกว่าให้เอาคอนแทคเลนส์เนี่ยไปวางไว้ที่เดิมนะครับที่เราไปเจอมาโอเคแสดงว่าเราทำเนียนๆใช่ไหมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเออไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะคุณครูมิสทีนี่ครับอ่ะไม่อยู่นะครับปิดประตูคุณครูมิสทีอยู่สระน้ำจึ๊บอ่ะตรงนี้ใช่ไหมที่เราเจอวางปุ๊บแล้วเราก็ปิดให้เข้าเหมือนเดิมใช่ไหมจึ๊บ ฉันว่ายังเนียนไม่พอนะครับต้องเอากุญแจล็อกกลับไปเหมือนเดิมเลยจึ๊บอ่าแค่นี้แหละครับครูมิสทีก็ไม่มีทางรู้แน่นอนเพราะครูมิสทีกำลังออกกำลังกายอยู่ <laughs> อ่ะครับตอนนี้เรายืมของเขามานะครับเราก็ต้องคืนกลับไปที่เดิมใช่ไหม มาเดี๋ยวเราจะคืนกุญแจนะครับวางไว้ตรงกลางที่เดิมเลยเออเพื่อความเนียนนะครับจึ๊บวางไว้อ่ะเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็หนีออกจากบ้านคุณครูกันอ่ะเดี๋ยวฉันมีมารยาทด้วยปิดประตูคืนด้วย <laughs> แฟรนซิสกลัวจนฉี่แตกเลยเหรอไม่ต้องกลัวฉันแมนซะอย่างดูนะก็เหมือนเดิมที่ฉันยิงตลอดเอ๊ะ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 ทำไมมันแสบตาจังแบบเยอะปั๊บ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 ไม่ทำไมมันแสบขนาดนี้เนี่ย โอ้ กีฬาใหม่ของฉันนั่นก็คือปาขวานนั่นเองจุ๊บไม่มีใครเล่นกับฉันฉันเล่นคนเดียวก็ได้จุ๊บฉันปาแม่นเอ๊ะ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 โอ้มันย้อนกลับฟรานซิสหลบเร็ว
เออยายแก่เล่นอะไรอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหครั้งนี้เนี่ยคุณครูมิสทีนะครับใช้ขวานนะครับครั้งนี้เนี่ยเราจะแกล้งคุณครูมิสทีด้วยขวานนั่นเองซึ่งเราต้องค้นหาวิธีนะครับในการแกล้งคุณครูมิสทีตอนนี้คุณครูมิสทีอยู่ไหนเอ่ยจึงอ่ะเราจะรอให้คุณครูมิสทีเดินก่อนนะเดี๋ยวนะเดินไปไหน ห้องนั่งเล่นเหรอ อ๋อแล้วก็นั่งดูทีวีโอเคปลอดภัยแล้วอ่ะเราก็เดินได้ฟรีสไตล์อ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมนั่งดูทีวีแป๊บเดียวเอง <laughs> ครูมิสทีไม่อะไรเนี่ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยนั่งแป๊บเดียวไม่ถึงวิแล้วก็ลุกขึ้น ไม่ได้แล้วไม่ได้การอย่างนี้เล่นยากแล้วนะครับ เราต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมจึ๊บไปค้นหาขวานเหรอเดี๋ยวนะครูมิสทีเดินไปยัง น่าจะเดินไปแล้วน่า เอ๊ะเดี๋ยวแต่เราต้องระวังอีกคนหนึ่งหรือเปล่านั่นไงฟรานซิสนะครับฟรานซิสก็อยู่ เก็บ item เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ครูมิสทีเดินไปไหน เดินไปอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องรับประทานอาหาร แล้วก็จะเดินไปทางห้องครัวนะครับเออเรารู้แล้วเราหรี่แอร์ดีกว่านี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแอร์ของบ้านครูมิสทีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครูมิสทีเดินมาไหม ไม่น่าเดินน่ะโอเคเดี๋ยวเรากดตรงนี้เลยดีกว่าหรี่แอร์มา low เลยนะครับโอเคปะแล้วเราไปไหนต่อเขาบอกว่ารอฟรานซิสนะครับให้ถอดแจ็คเก็ตออกโอเคตอนนี้ก็รออย่างเดียวใช่ไหม
ทำไมอยู่ๆมันก็ร้อนขึ้นมาเนี่ยแอร์เสียหรือไง
ไม่ได้เสียหรอกน่าเป็นแผนของฉันเองที่ลดแอร์ลงไปนะครับให้มันร้อน <laughs> ฮ่าฮ่าภารกิจต่อมานะครับเขาบอกว่าให้ไปที่แจ็คเก็ตของฟรานซิสนะครับแล้วก็เอากุญแจมาโอเคแสดงว่ากุญแจก็ต้องอยู่ในแจ็คเก็ตอะสิไปดีกว่าโอ้โหเดี๋ยวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย ไม่ฉลองตอนนี้ละกันเออฉันมาทางหน้าต่างก็ได้ไม่กวนและจึ๊บอ่ะเออเดี๋ยวไม่
Oh my God.
โดนล็อกนะครับจากข้างนอก เดี๋ยวนะมีใครที่ไหนเขาล็อกบ้านจากข้างนอกบ้างเนี่ยมีแต่ล็อกจากข้างใน <laughs> อะไรเนี่ยไหนลองเปิดดูอีกทีซิจึ๊บไม่อยู่นะครับทั้งฟรานซิสแล้วก็คุณครูนะครับเดี๋ยวเราเอากุญแจก่อนจึ๊บ เรียบร้อยนะครับได้กุญแจจากฟรานซิสแล้วเป็นกุญแจรถนั่นเองในภารกิจนะครับเขาบอกว่าให้เราเอากุญแจนี้เนี่ยไปเปิดท้ายรถของฟรานซิสนะครับโอเคปะออกทางหน้าต่างเหมือนเดิมเลยจึ๊บ แล้วก็รถของฟรานซิสเหรอ ยังไม่เคยเห็นรถของฟรานซิสเลย อ๋อนี่ไง จอดอยู่ตรงนี้เปิดปุ๊บจึงได้แม่เหล็กมานะครับเดี๋ยวนะ เอาแม่เหล็ก ไปใส่ในหมวกเหรอ อ๋อ <laughs> รู้แล้ว เราเริ่มรู้แผนแล้วทุกคนอย่า spoil นะเออทุกคนคิดเหมือนเราหรือเปล่าเอาแม่เหล็กไปใส่ในหมวกของครูมิสทีตอนแรกนะครับที่กำลังปาขวานอยู่อ่ะเอากุญแจคืนนะครับใช้เสร็จก็ต้องคืนนั่นแหละทุกคนถ้าเกิดเอาแม่เหล็กไปใส่ในหมวกครูมิสทีจะเกิดอะไรขึ้นเออนั่นแหละเดี๋ยวเราจะทำภารกิจให้ได้นะครับตอนนี้ก่อนอื่นต้องหาหมวกของคุณครูมิสทีก่อน เดี๋ยวนะคุณครูเขาเล่นข้างนอกใช่ไหมแต่ข้างนอกก็ไม่มีหมวกนะทุกคน
เดี๋ยวนะบ้านครูวิสทีเป็นบ้านผีสิงหรือเปล่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว โอ้ใส่เสื้อโค้ทจากแบรนด์ยูนิโคก่อนอู้ใส่ขึ้นมาแล้วหล่อขึ้นมาทันทีเลย
โอ้ยเลิกโม้ได้แล้วฟรานซิสมาเราต้องไปต่อนะครับตอนนี้หาหมวกก่อนเจอห้องนี้หรือเปล่าไม่มีนะครับอีกห้องนึง เดี๋ยวนะครูมิสทีอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นในแผนที่เลย หวังว่าคงไม่อยู่ชั้นสองนะอ่ะเราเจอแล้วเอาแม่เหล็กใส่เข้าไปในหมวกนะครับแล้วก็พ่นสีเพื่อความเนียนหลังจากทำภารกิจเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็หนีสิรออะไรล่ะเปิดหน้าต่างเดี๋ยวนี้เลยเจอลงไปข้างล่างนะครับเปิบอย่าให้ครูมิสทีจับได้เชียวนะไม่งั้นภารกิจที่ทำมาจบเลยอ่ะตอนนี้นะครับก็รอให้ครูมิสทีเนี่ยไปเจอหมวกก่อนว่าไปว่ามาเนี่ยรถของฟรานซิสก็สวยเหมือนกันแฮะดูสิสุดเท่นะครับเอาไป drift ได้หรือเปล่า <laughs> ถึงเวลาฝึกซ้อมขวานแล้วเจอขวานฟ้าหน้าดำไปเลยจ้าจบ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  เออเอ๊ะเอ๊ะ แต่แต่แต่เดี๋ยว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 ทำไมมันมามาทางนี้ล่ะช่วยด้วยฟรานซิสโอ้โหเจ้าหมวกบ้าดิบ้าบ้า ดีนะไม่เป็นไร